สวัสดีจ้ะ วันนี้บ้านสมใจเกิดลมแรงนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นฝนหรือว่าจะเป็นอะไร ท้องฟ้าก็ดูครึ้มๆอยู่นะดู อันนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ เรื่องสำคัญก็คือจะออกมา พาเพื่อนๆมาดูทุเรียนเทศที่ปลูกเอาไว้ นี่ มันก็เริ่มมีลูกแล้วนะ จะเห็นไหม แต่รอบนี้ลูกยังไม่ใหญ่นะ มันเป็นหลายลูกเกินหรือไง ลูกจะไม่ใหญ่ บางลูกก็เป็นแผล มันจะประมาณว่า มันออกมากเกินหรือไงก็ไม่รู้นะ ลูกจะไม่ใหญ่ น้ำเลี้ยงคงไม่พอ เพราะว่าต้นมันเล็ก ใช่ไหม ก็เหมือนกับ ต้นไม้อื่น ถ้ามันเล็กมันก็ น้ำเลี้ยงไม่พอนะ สองต้น นี่ก็เห็นไหม ลูกนิดนึง เยอะเลยนะ เป็นสิบสิบลูกเลย ปีนี้อ่ะ ปีที่3นะ ทุเรียนเทศ ปีที่3จริงๆเลย สมใจย้ายมาอยู่ได้2ปี นี่ก็เริ่มเข้าปีที่3นะ ยังไม่เต็มนะ ถ้าจะเต็มก็ต้องปีหน้าเดือน5เดือน6นู่น แต่เดือน5เดือน6ก็ยังนะ ยังไม่ได้เอามาปลูกนะ สมใจเอามาปลูกตอนนั้นมันฝนตกเยอะมาก น่าจะเดือน10ต้นแรกเริ่มนะมันอยู่ที่บ้านหลังนู้น อันนี้ย้ายมานี่ก็เลยถอนมา เอามาปลูกที่นี่เอา เห็นไหม ดกมาก ลูกจะไม่ใหญ่ เป็นสิบสิบลูกเลย อันนี้ก็อวดอวดนะ อวดอวดเพื่อนๆเลย ว่าผลของการที่เราขยันปลูกเนี่ย มันก็จะมีของกินนะ ยอมรับว่าขี้อวดเลยนะ ขี้อวดเลย เฉพาะตรงนี้น่ะ 3-4 ลูกเลยนะนี่เห็นไหม เห็นไหม 3-4 ลูกเลย เยอะเลย เห็นไหม แต่ลูกมันจะเล็กนะ เล็ก ลูกจะไม่ใหญ่ ข้างล่างก็มีนี่ข้างล่าง นั่นข้างล่างก็มี กินกันเบื่อแหละ ทำอะไรกินได้มั่งก็ ที่รู้ๆก็เอา เชื่อมนะ นี่ดอกมันดอกเล็กเห็นไหม เออ นี่ดอกเล็ก เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ไง มีทั้งดอกเล็ก มีทั้งลูกเล็กเลย เห็นไหม เขาจะออกเยอะ ช่วง ช่วงที่ว่าหน้าฝนเนี่ยเขาจะออกเยอะมาก แต่ว่าต้นเขาเล็กนะต้นยังไม่ใหญ่ ถ้าต้นใหญ่ลูกก็คงจะสมบูรณ์กว่านี้นะ ก็ไม่มีอะไรจะอวดนะก็อวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะพาไปอวดต้นน้อยหนาข้างล่างน้อยหนาข้างล่างจะมีลูกมีดอกเยอะเลยนะ อันนี้ตรงนี้มันเป็นปูน ยังเดินลำบากก็เลยยังไม่เดินก่อนนะไว้ค่อยเอารถไถก่อน มันจะได้เดินง่ายๆมันจะต้องปรับพื้นที่ใหม่ บ้านสมใจก็ยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะ ก็นี่เป็นบริเวณ ที่ว่าพอจะเอาได้ตรงนี้ก็คือต้นทุเรียนเทศ ต้นพริก ต้นดอกแค นั่นมันจะอยู่ตรงนั้น พลูกินหมากก็มีนั่นแต่ว่ากินไม่เป็น นู่นดอกแคก็อยู่ตรงนู่น อันนี้ก็ทับทิมนั่น ต้นยังเล็กอยู่นะใบดูใบ อ้อยก็มีนั่นเห็นไหมอ้อยยาวเป็นเม็ด3 เม็ดได้หนุนอ้อย น่ากินไหม ฟันดีๆก็น่าอร่อยนะ ก็พาเพื่อนๆมา ดูเท่านี้ก่อนนะเป็นมุมหนึ่ง เป็นอีกมุมหนึ่งที่ปลูกของกินได้ไว้ เพื่อนๆมีอะไรลงมาก็ สมใจก็ยินดีรับชมนะ ปลูกไม่ยากนะสำหรับทุเรียนเทศบ้านสมใจแบบนี้ เพียงให้รากลงดิน รดมันรดน้ำมันก็ขึ้นนะ ของที่ปลูกยากๆสมใจคงจะไม่มีปัญญาหรอก ถ้าของที่ปลูกง่ายๆก็ คงจะพอได้แค่นะเพราะบ้านสมใจ ปลูกไม่เก่ง ปลูกเป็นแต่ต้นยางต้นปาล์ม ต้นไม้ที่ปลูกยากๆยังไม่เคยปลูกขึ้นเลยนะ โอ้ ต้นนั้นลูกนั้นมันก็จะหล่นอยู่แล้วดีนะ พาโทรศัพท์มาไลฟ์ เห็นเข้า เดี๋ยว นั่นเห็นไหม กิ่งฉีกแล้ว โน่น มันสุกไหมอ่ะ เอาเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวสมใจจะต้องดู อีกลูกนึงก่อนกิ่งมันฉีกแล้วนะเดี๋ยวจะ พลาดโอกาสดีๆงามๆไป รายนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชม ต้นไม้ กินได้บ้านสมใจนะจ๊ะสวัสดีจ้า